โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NineBaycon นะครับ และวันนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเจ้า อาร์ เค ตัวนี้มาอีกทำไมนะครับ เจ้า อาร์ เค ตัวนี้นะครับ มันแตกต่างจากตัว RK68 ตัวก่อนนะครับ แตกต่างกันนิดนึง คือเจ้า RK68 ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่เหมือนกับว่า ถ้าเป็นรถเนี่ยเขาจะเรียกว่า minor change นะครับ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมนิดหน่อย คือเขาก็คงจะไปทำ research มานะครับว่าเจ้า อาร์ เค ตัวก่อนเนี่ยมีคนบ่นเล็กน้อยนะครับว่า Arrow Key ของมันเนี่ยสามารถที่จะกดยากไปนิดนึง เขาก็เลยนะครับไปทำการพัฒนาตัวใหม่มานะครับ ตั้งชื่อว่า RK68plus ครับ เจ้า RK68 Plus นะครับก็ยังมีฟังก์ชันราคาใกล้ๆเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมได้มาจากร้านค้าร้านหนึ่งนะครับบน Shopee นะครับสำหรับราคาค่าตัวที่ผมได้มานะครับผมได้มาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนาะสังเกตนะครับว่าราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวเดิมมากนะครับแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวที่ผมได้มาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ red นะครับเป็น red switch แล้วก็ไฟนะครับเป็นสีขาวไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับและก็ต่อมาครับประเด็นสำคัญนะครับมันเป็น Hot Swap เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็น Hot Swap ที่ผมว่าราคาน่าจะค่อนข้างที่จะถูกมากๆแล้วนะสำหรับแบรนด์ อาร์ เค เนี่ยเหมือนกับว่าทำ Hot Swap ออกมาได้ราคาถูกมากๆเลยนะ จริงๆเขาจะมีตัว RK61 เนาะที่ราคาประมาณแบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือว่า เก้าร้อย นะครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับมันจะไม่ใช่ Hot Swap นะครับ แล้วก็จะเป็น หกสิบเอ็ด คีย์ตัวนี้ก็เป็น แปด คีย์นะครับ โอเคครับ เริ่มแรกครับเดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องก่อนนะครับ ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวกล่องนะครับเหมือนเดิมมากตัว RK68 ตัวเก่านะครับก็คือกล่องแบบนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นการใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่ามากๆนะฮะ ดูรอบๆกล่องนะครับก็ไม่มีอะไรฮะเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับ Layout ของตัว RK68 นะครับมันได้ทำการปรับมานิดนึงเนาะคือปกติแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเรียงตึ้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 งนี่ครับทำการเปิดกล่องครับ คีย์บอร์ดนะครับเราเก็บไว้ก่อนเลยกัน เรามาดูของแถมนะครับที่ให้มาในกล่องก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะครับก็จะเป็นสาย Type C นะครับคือจะบอกก่อนว่าเจ้า RK68 ตัวนี้นะครับวิธีที่การเชื่อมต่อของมันเนี่ยสามารถทำได้ สาม วิธีนะครับหนึ่งนะครับเชื่อมต่อผ่านบลูทูธครับซึ่งวิธีนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS Android และก็ PC Notebook ที่มีระบบบลูทูธครับอย่างที่สองครับเชื่อมต่อผ่าน dongle นะครับคล้ายๆเมาส์ wireless นะฮะก็เอาเอาตัวนี้นะครับไปเสียบปุ๊บนี่ก็สามารถที่จะใช้งานแบบไร้สายได้ครับอย่างที่สามก็คือนี่แหละครับใช้การเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี Type C ครับซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็ใช้สาย ยู เอส บี Type C นะครับในการชาร์จของมัน สิ่งต่อมาครับ เจ้าตัวนี้นะครับเรียกว่า Switch Puller นะครับ มันใช้ในการดึงตัวสวิตช์ออกมานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ Hot Swap นะครับ แน่นอนครับ วิธีจะดูนะครับว่าคีย์บอร์ดรุ่นไหนเนี่ยใช้สามารถมีฟังก์ชัน Hot Swap หรือเปล่านั่นก็คือเขาจะแถม Switch Puller มานะครับ แต่ก็อาจจะไม่ทุกตัวเนาะ แต่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่แบบว่ามี Switch Puller เนี่ยก็แปลว่าสามารถ Hot Swap ได้แน่นอนครับ โอเคครับ ของชิ้นต่อมานะครับ นั่นก็คือ อ่า ตัวนี้นะครับผม <laughs> จริงๆอะผมไม่รู้ว่าจริงๆมันคือ Keycap Puller นั่นแหละครับแต่ว่าผมชอบเรียกว่าตัวดึง Keycap นะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับเป็น Mechanical Keyboard นะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะเปลี่ยน Keycap ได้อยู่แล้วนะครับ เขาก็จะแถมเจ้าตัวนี้มาให้ครับ อันต่อมาครับแถมมาแบบงงๆนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร ก็น่าจะเป็นแปรงทำความสะอาดนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ อาร์ เค ก็แถมมาให้นะครับ อันต่อมาครับก็เป็นสวิตช์สำรองนะครับ เจ้าตัวนี้ครับเขาจะให้สวิตช์สำรองนะครับ เป็น red switch นะครับ มาทั้งหมด สี่ อันครับ โอเคครับ อันต่อมาที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นคู่มือนะครับ ก็แน่นอนครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ส่งตรงมาจากจีนนะครับ อย่าไปหวังว่าจะมีภาษาอื่นเลยเด็ดขาด แล้วถ้าใครที่สามารถที่จะอ่านออกได้ก็ช่วยแปลให้ผมฟังนะครับว่าเขาเขียนว่าอะไรนะฮะ แล้วก็มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า RK68 Plus นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับสิ่งที่แตกต่างนั่นคือการจัดวาง Layout นะครับเขาเนี่ยขยายตัวคีย์บอร์ดเนี่ยออกมาอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็ทำการที่เอาปรับนะครับ Arrow Key นะครับ ขยับขวาออกมานะครับ และที่สำคัญนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือไฟแสดงสถานะตรงนี้เนาะ คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจ้า RK68 ตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่มีไฟแสดงสถานะพวกนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เขาจะมีไฟแสดงสถานะมาให้นะครับสิ่งที่มีนะครับนั่นคือไฟดวงนี้ครับจะเป็นการบอกนะครับว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยชาร์จอยู่หรือว่าใกล้หมดแล้วนะครับ ไฟทั้งหมดตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เจ้าตัวนี้ครับเป็นการแสดงสัญญาณนะครับว่ากำลังเชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธหรือว่า Wi-Fi อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ครับเป็น Windows Lock เนาะ เวลาคนกด เอฟ เอ็น แล้วก็ตัว Windows ตัวนี้นะครับ มันแสดงว่าคุณเนี่ยก็ได้ใช้ฟังก์ชัน Windows Lock นะครับ ก็คือกดไปก็จะไม่มีผลนั่นเอง ไฟตัวต่อมาครับเป็นตัว A ตัวใหญ่ตัวนี้แน่นอนครับ มันคือไฟ Cap Lock ครับ ก็ถ้าเกิดว่ากดใช้นะครับ กด Cap Lock นะครับ ฟังก์ชันก็จะขึ้นมานะครับ <coughs> เอาเลยครับ เรามาดูรอบๆตัวคีย์บอร์ดกันก่อนนะครับ รอบๆตัวคีย์บอร์ดนะครับ บอกเลยว่าวัสดุครับก็จะคล้ายๆเดิมเลยเนาะ เป็นพัสดุ เป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับ ก็จริงๆมันก็ดูแข็งแรงนะ จากที่ผมสัมผัสนะ ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นสีขาวเนาะ ก็มีโลโก้นะครับ อาร์ เค อยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อ สิ่งที่เพิ่มเติมจาก RK68 ตัวก่อนเนาะ ถ้าทุกคนจำได้นะครับ เจ้าตัว RK68 ตัวก่อนเนี้ย เวลาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนี่ย มันจะได้แค่บลูทูธกับสายอย่างเดียวใช่ไหม แต่เจ้าตัวนี้นะครับสำหรับคอมที่ไม่มีบลูทูธเนี่ย เขาก็จะมี dongle มาให้นะครับ เวลาไปเสียบเนี่ยก็เหมือนใช้เมาส์ไร้สายได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างออกมาเนาะ แต่ว่าบางคนก็รู้สึกว่าไม่ชอบ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ทำให้คนเนี่ยมันใช้ง่ายขึ้นเนาะ โอเคครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีสวิตช์ปรับโหมดนะ สำหรับใครที่เอา dongle ไปเสียบแล้วทำไมมันใช้ไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนนะครับสับสวิตช์มาที่ตัว G นะครับ ตัว G ก็คือการใช้กับตัว dongle ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว B ครับก็คือบลูทูธนั่นเองนะครับ เพื่อนๆที่เวลาที่จะใช้บลูทูธก็คือสับสวิตช์มาฝั่งนี้เนาะ แล้วตัวนี้ก็คือสวิตช์เปิดปิดครับ แน่นอนครับเวลาที่ใช้ไร้สายเนี่ยก็ต้องเปิดปิดคีย์บอร์ดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ผ่านสาย Type C เนี่ยก็สามารถ off คีย์บอร์ดไว้ได้เลย โอเคครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ เราจะมารีวิวโหมดไฟกันนะครับ เจ้าโหมดไฟของตัว RK68 Plus ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีมาให้เยอะกว่าตัวก่อนนิดนึงเนาะ แต่ว่าน่าเสียดายครับ เจ้าตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสีไฟสีขาวอย่างเดียวเนาะ เป็นเป็นไว้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัว อาร์ จี บี ก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟได้นะ เป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับ เราจะมาลองดูโหมดกันคร่าวๆนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้กด เอฟ เอ็น นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มนี้ครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะครับ แต่ผมจะเรียกว่าสเปกตรัมหรือว่าไฟเต้นแล้วกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดไปครับ มันก็จะเป็นแบบ wave นะครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็สามารถที่จะ อันนี้คือใช้ได้กับทุกโหมดนะ ก็คือกดตัวนี้นะครับ เอฟ เอ็น ตรงนี้ครับ จะเป็นการปรับ speed นะครับ สเปกตรัมก็จะวิ่งช้าลง สังเกตไหมฮะ กดตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือสุดแล้วนะครับ สเปกตรัมก็จะวิ่งเร็วขึ้น ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เหมือนแบบเป็น ดี เจ ดี เจ นิดนึงนะฮะ ก็แบบมันจะรวมกันตรงที่ตัว O นะฮะ อันต่อไปครับ อันนี้มันจะวิ่งเร็วนิดนึงครับ อันนี้มันออกแนวคล้ายๆงูกินหางอ่ะ โหมดต่อไปครับ อันนี้ก็จะแบบเหมือนวิ่งมาบรรจบกัน โอเคครับ โหมดถัดไปครับ อันนี้ก็จะแบบเหมือนเป็นวิ่งวนนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนวิ่งมั่วๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนจะวิ่งชนกันนะฮะ นี่คือยัง <laughs> ยังไม่หมดนะ มันยังไม่หมดนะฮะ มีอีกครับ อันนี้ก็วิ่งไปวิ่งมานะฮะ มีอีกฮะ อันนี้ก็จะดูเหมือนแบบเป็นพิกเซลพิกเซลนิดนึงเนาะ ผมว่าอันนี้สวย โหมดถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด static นะครับ ก็คือไฟจะติดอยู่ตลอดเวลา อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าปุ่มตัวนี้ครับ สามารถปรับความเข้มอ่อนของไฟได้นะครับ โดยกด เอฟ เอ็น แล้วก็ตัวอักษรขึ้นลงนะฮะ เห็นไหม ไฟก็จะอ่อนลงนะฮะ อันนี้ก็คือพอมันกระพริบเนี่ย มันหมายถึงว่าฟังก์ชันนี้สิ้นสุดแล้วนะครับ จะปรับขึ้นนะครับ ไฟยังไม่หมดนะครับ มีอีกนะครับ อันนี้ก็คือจะติดแค่ฝั่ง ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ สาย เอฟ พี เอส ก็น่าจะต้องใช้โหมดนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร breathing ไหม เออ เหมือนกับติดติดดับดับติดติดดับดับอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือเวลากดไปเนี่ยมันจะดับ สังเกตไหมฮะ กดไปมันก็จะดับ อันนี้ก็เห็นไหมจะเป็นแบบเวฟแบบช้าๆ อันนี้ก็คือจะเวฟมาฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้เวฟไปฝั่งนู้นเนาะ มีอีกนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นคลื่นนะครับ เห็นไหม มันจะมีส่วนที่ดับแล้วก็เป็นคลื่นไล่ไปนะครับ อันนี้เหมือนคลื่นชนกันนะครับ แล้วก็แบบฟุบฟุบ มันยังไม่หมดอีกเหรอโหมดไฟเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ปัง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  ไหนกดให้ช้าลงแล้วกันนะ จะได้เห็นชัด ตั้งตั้ง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะฮะ เมื่อกี้มันจะแบบกดไปบุ๋มใช่ไหม อันนี้จะเป็นเส้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกดแล้วก็ติดนะครับ มันมีกดแล้วก็ดับ มันต้องมีกดแล้วก็ติดถูกไหม อันต่อไปครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ อันนี้ก็คือแบบจะเป็นจากจุดที่กดนะครับ อ่า เหมือนจะ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับโหมดไฟนะครับ ไปนับกันเองนะครับ ว่ามันมีกี่โหมด มันเยอะเหลือเกิน เอาละครับ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนนะครับกำลังรอคอยครับ แล้วเรามาฟังเสียง Red Switch จากตัว RK68 Plus กันดูครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการฟังเสียงนะครับ เจ้า RK68 Plus ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น Red Switch เนาะ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สวิตช์นะครับ มี Brown มี Blue แล้วก็มี Red นะครับ แล้วมาฟังเสียง Red จาก RK68 Plus กันดีกว่าครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว RK68 Plus นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบ layout แบบนี้หรือเปล่า ส่วนผมเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีกว่า RK68 ธรรมดานิดนึงเนาะ ส่วนที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยปุ่ม เอ อาร์ ปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ หรือว่า Get and Count เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงฝั่งขวานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ชิน แต่เจ้าตัว RK68 Plus นะครับได้ทำการย้ายนะครับมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่ามันก็จะทับกับ อี เอส ซี เวลาที่ข้อเสียของมันก็คือเวลาที่จะเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนภาษาเฉยๆเนี่ยก็ได้ แต่สมมุติจะเปลี่ยนมากดจะเปลี่ยนมากด อี เอส ซี ใช่ไหม ก็ต้องกด เอฟ เอ็น บวก อี เอส ซี นะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดมากด อี เอส ซี มันก็อาจจะแบบแอบยุ่งยากนิดนึง แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง หกร้อย ซับแล้วนะครับ ไม่แน่นะ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับเมื่อไหร่ผมอาจจะแจก RK68 สักตัวนึงก็ได้นะ และก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ มีความสุขกับงานอดิเรกของตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้ ninebaycon ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ